ว้าย มันก็ไกลโพด สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีซีแฟนครับครับผม
จะไปสอบไปได้
เบิ่งโอ้ยมาละ
เออไปล้างนี่ล่ะฮัทยู
ข้างหลังมันแจ็คโอ
บอกเดี๋ยวให้เขาดีมาก่อนมันถามแล้วก่อนมันต้องหักดากเด้
ฮักต้องหักเลย
ไปกินของก่อน
แม่นครับโอ้พี่น้องครับเบิ่ง
เอาออกที่ยังละบัดนั้น
สุดยอดเลย
แค่รีบอยบัด
เราอันสีเฮ็ดอันนี้เด้รถบ้านไหม
บ้านที่แล้วเลย
มันถึงโอ้ยคุณน่ะ
เห็นมันยังไงเถอะไงเราออกบ่ได้ใส่รถบ่ได้น่ะ
กำลังใจ ร่ะ
อย่ามาซองเบิง
เส้นรถบ้าน
แมน
ถ่ายไม่หอดสองอันสามอันกล้องอ่ะกูได้ลอยเงินบ่ได้
บอ มึงก็เซตไต่ตาไหมเพื่อน
เงินอะไร
ฟาดขีตาผสมกับอันไอไลเนอร์ไหม
บ่ละ
โอ้ไดมอนด์แรงไปนะลูก
ไอ้เนื้อล้วนๆ
ฮะ
แรงไปนะ
มา มา โอ้ย มันก็ไกลโพด
เฮ้ยอ่ะ
ใส่หนาบ่ได้มันต้องไว้ที่
ตอดปวดแม่นหยัง มีหยังอ่ะ ไปหยัง
อาบน้ำไม่อาบดอก
เมื่อคืนนกกดปวดย้ำคนกัน
เฮ้ย กำลังใจไอ้คอยไปใส่ละ
เออพอพอแล้ว
ไอ้สามีกินอีหลีอยู่สองตอนบอก
มันยังมันยังมันยัง มันยังครับมันยัง
บ่ได้ญาติได้ล่ะข่อยอยากแหม่
มันยังนี่ โอ้มันยังก็มาวุ่นวายในเสาร์ทีนี่
นายได้วะ
โอ้
ได้เจ้าหน้าที่เหรอคะคุณแม่คะ
เสียสละให้ลูกให้เต้ากินให้ลูกอิ่มก่อนเฮาจังรับ
พ่อเลยแม่พ่อแล้ว
เย่โอ้เย่
เศษ
เดี๋ยว
พี่น้องให้ลูก
สภาพเจ้าขึ้นไปจังสิผู้อื่นเขาสิเดินทางแล้วเนี่ย
ตาภาพน้ำไหม
สภาพ
ลุงเยงจ้า เอฟ ซี มาหาจ้า
จ้า
เอฟซีมาหาโอ้ย
จ้าอุ้งยิงอยู่นี่จ้าอุ้งยิงอยู่นี่ อุ้งยิงจ้า
โอ้ย เอฟ ซี มาหาจ้า
คำตอบคือตอบตอบในวัน
ยังแม่
เมื่อกี้มันจะเบิกการตอบไหน
ว่าเบิ่งกบเบิ่งแขยนั่นเทิงกูนี่ เอฟซีเอาเอาน้ำยางมาฝากจ้า
เอง อร่อยไหม แซ่บบ่
เอาน้ำยางมาฝาก
เอาน้ำยางมาฝาก
โอ้ยเผ็ด
น้ำยางมาฝากลูก
อุ้ยยางมีราคาไปจ้า
อันบัวค่ะ
โอ้ย ไม่เดี๋ยวนะเจอกันตอนเย็นนะคะ
อันนี้ก็บ่เอามาฝากจ้า
เจอกันตอนเย็นนะคะโอเคไหม
กินไปแล้วแซ่บให้
โอ้ย
เบิดแล้ว
เจอกันตอนเย็นนะคะโอเคไหม
ทั้งยำทั้งหลับ
โอ้ยอิงอิงโอ้ยอิงเอาเอาตัวดังไอ้พุ่มเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอิงโอ้ยอิงโอ้ยอิง
บ๊ายบาย
โอ้ยอิง
เจอกันตอนเย็นที่บ้านติดต่อเมย นะคะ
เอาเอาตัวดังไอ้พุ่มเนี่ย
เดียว มันเผ็ดมันเผ็ด
สลบเหมือนเลย
เป็นหยังคือเฮ็ดหน้าแบบนั้นปวดขี้บ่ลูก
เนาะ
เฮ็ดจ้า
ฮะ
เผ็ด
ฮะ
บอกไม่เบิ้งยังปะนะ
เพชรบอน้ำไม่กินไม่ได้เพชรเด้
ลาช่วยไปหน่อยว่าปวดขี่
กินไหม เพชรเพชร กับโคราชกับบุรีรัมย์เนาะ
บอกว่ากินหมักพริกหลายๆมันจังเสียงดี
โดน
ดนบันดนดนดนโดนมันโดนโดนเด้
บ๊ายบาย นะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย โอ้ ครับผม เดินทางปลอดภัยครับอาจารย์พอกันครับผม ครับ
เอาตั้งแต่ประเทศไปอยู่สูง
ฮะม่อนบ่
บ่แม่นเพราะว่ามันหลายคันนะผมอยู่ใน
โอ้
สองเต้าโอ้
เจ้าก็ได้ หน้าข่อยไปแนวใหม่เบิดแล้วบุนี่
เต้าจะได้มาสองคนเต้าสองเต้าไหม
เอา มี
สามเต้าคุณนึงอยู่เต้นคุณ
มีสามเต้า
ก็คือรถเดียวกันเด้อ เออเป็นอาจารย์ลูกตาล
ครับแล้วครับ
ปาดอาจารย์สุดยอดครับผม
ตอนนี้เท่าไหร่ครับนี่
ผม
โอ้ร้อยเจ็ดสิบแล้วครับผม
อีการใช้อันนี้ผู้นี้เป็นมือกลองเขามันบอสมัยตะกี้มันบอ
แมนครับผม
อันที่ไปตียุยุโดมมันบอ
นี่
โตจริงมาค่ะ
สุดยอด
เตะกันข้อเลยนะจักบาท
สุดยอดเลย เบิ่งอายข่อยก่อน
บาย
สวัสดีครับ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 บ๊ายบายนะน่าบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะ ยังอายเจ้าก็เฮ็ดหน้าเซเวียงสั่นเถอะ เจ้ามีปัญหาหยังเจ้าก็เฮ็ดหน้าเซเวียงสั่น
เหนื่อยแล้วกับการต้องเดินทาง
<laughs> อีหลีเมื่อยแห้ง สองร้อยก็เลยเหรอ ไอ้ หักดากไป
เออ
ผู้ใดขยันยัดเข้าไปเตะ
เออ
เขาได้ไป
ว่าว่ะ
หักเลย
ฮักกันเลยฮักส้มนี่บอก
ครับหักโฟมหักโฟมมาเขาได้เลยหักแต่โฟมแม่ว่ากระดาษนึง
แต่
เจ้าเห็นหยังเจ้าหูบอกว่าคนขั้นอื่นเขาถาเจ้าขั้นเดียวนี่ให้เจ้าเจ้าจะดักตัวไหนเจ้าเข้าไปต่อย
ใช่อะไรกันแต่มันจะได้กับจะได้แค่ที่ออกทำได้เออเออเขาก็จะออกอยู่เดี๋ยวเราอะไรมันมันมันได้กันได้ เราบ่สัมผัสเลย ไม่ได้ลงคลิปน้ำมูลเลยพี่น้อง
คือว่าลง
ฮ่า เหนื่อยนักแล้วด้วย
มันเหลืออีกสามนาทีนี่เฮ็ดหนาวฟังสันข่าวไว้สามนาทีนี่
ไปซื้อกินปาก
<laughs>
ว่าหามเนี่ยว่ะ
เอา ว่าหามอกเห็นน้ำอยู่ดิ ถ่ายอยู่ขั้นเดียวนี่ถ่ายอยู่ขั้นเดียวนี่
โอ้
เนื้อช้ามากเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมเหนือเป็นคนแบบนี้
ใช่ไหมเนี่ยทั้งทั้งสองยื้อเลยเนี่ย <laughs> ครับ นัทสุรศักดิ์ป่ะครับนี่ครับพี่นัท
โอ้ยนัดอ่ะ
พี่นัท บรรยากาศในมื้อนี้ครับพี่น้องครับโอ้ยเตยล่าแล้ว ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมโอ้ยเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดภาษาขอบคุณแปดร้อยกว่าคนชมขอบคุณหลายๆ เดินทางปลอดภัยครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับไปเจอกันใหม่นะครับโอ้สุดยอดสุดยอดเลย
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ลูกตาลจวดคัก ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไดมอนด์จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าเราสิต้องเดินทางอีกไกลนะครับผม สองร้อยกว่าโลผมพี่น้องมื้อนี้เราไปเล่นอยู่บ้านติดต่อครับ บ้านติดต่ออำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมฝากพี่น้องเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้นำ ที่สำคัญครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง ไดมอนด์ ลำเพลิน Official นะครับ เบิ่งบักหลาเด้อพี่น้องเด้อ สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เอา
เอาไปมุมเลย วันนี้ดิ
โอ้
ร้อนแล้ว
ไปจบคลิปจบคลิปได้ดี ครับพี่น้องครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี ครับ ถอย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  ครับพี่น้องบ๊ายบาย